สวัสดีครับนะฮะเต่าทอง ชาแนล นะฮะตอนนี้ลำดับต่อไปก็จะเป็นการรำของทีมย่าอชิกับน้องๆเด็กแก๊งจำปานะครับ มีชุดของน้ำมนต์นะฮะแล้วก็ เพื่อนๆในกลุ่มนะครับ
มีผู้ใดอีกนะพี่โต้ ผู้ใดอีกนะ
ชุดของทีมใครทีมมันนะพี่น้อง
เป็นเด็กๆนะคะเด็กๆนะคะนี่
โอ้
นะคะ
โหเว้นระยะห่างอีกโอ้โห
ห่างไปห่างแค่อยู่ในสแลม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แค่อยู่ในสแลมก็พอ โอ้โห
เดี๋ยวสะดุดเดี๋ยวสะดุดล้ม น้องเพชรน้องพลอย มาพร้อมกันเลยวันนี้
จะบ่กดถ่ายวิดีโอไปเนี่ย
กดถ่ายอยู่
กดถ่ายจังใดมันบ่ได้เลย
เป็นยังสิบ่ได้
อันนี้ค่ะถือกล้อง
เครื่องนั้นเครื่องนั้นค่อยถ่ายให้ได้ เครื่องบนน่ะ
เป็นการรำของย่าอาชินะคะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล เอ้ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาโนละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลาน
แบดเบิร์ด เอาไปเอามาแบดเบิร์ดแล้ววะ ไปเอาเครื่องตัวนั้นมาไป
แบตเบิร์ดนะ FC ทุกคนรอก่อนฮะแบตเบิร์ด
แบตหมดแบตหมด แบตหมด ลำโพงหยุด
พี่ธนพรสวัสดีค่ะแบตมอส <laughs> พี่นกรสวัสดีค่ะพี่วัฒนาสวัสดีค่ะพี่จิรวรรณพรุ่งนี้ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆค่ะเฮงๆรวยๆนะคะค่ะ ขอบคุณนะคะ
ให้น้องไม้ดูสิ โลเดี๋ยวพ่อเข้าไปเด้อแต่ก่อน เพียงใดเรื่องโคลน
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ช่วยเทพเทวา ให้มาบันดล
ตอนนี้น้องนนท์ออกมาลำนะคะ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ผู้ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดคนไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตุ้มดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขนอละแม่นทุกท่านเงินล้านละแม่นล้นเป่ง ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนลขอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมได้กดไลค์กดกำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ